สภาธรรมกายสากล วันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาทิตย์ต้นเดือนบูชาข้าวพระกัน วันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกเดือน เราต้องมาวัดกันนะ อยากให้ทุกเดือนมากันหนาแน่นหน่อย เพราะว่าหลายหลายท่านอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกที่จะมาวัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์หรือวันธรรมดา ก็อาศัยปรารภเหตุวันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกเดือน ที่จะมาบูชาข้าวพระกัน ใครมาไม่ขาดเลย ก็น่าชื่นใจ น่าอนุโมทนาสาธุการทุกคนนะ
สาธุ
บุญบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ อย่าได้ขาดเลย แม้แต่ผู้มีบุญที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ เวลาทางโลกไม่ตรงกับเวลาธรรมกาย บางแห่งบูชาข้าวพระกันตอนตีหนึ่งตีสองตีสามหรือตีสี่ก็มี ก็ยังมีวิริยะอุตสาหะตื่นขึ้นมา หรือยังไม่ยอมหลับเพื่อที่จะมาบูชาพระข้าวกัน เป็นหมู่เป็นคณะตามศูนย์ต่างๆบ้าง ตามบ้านกัลยาณมิตรบ้าง เพราะฉะนั้น เวลาธรรมกายเราตรงกัน แต่เวลาทางโลกแม้ไม่ตรงกันก็ตาม ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอันใดเลย นั่นเขามาวัดไม่ได้ แต่ก็เหมือนมาวัด แต่เราอยู่ในประเทศ เราสามารถมาได้ เพราะฉะนั้น อาทิตย์ต้นเดือนอย่าขาดกันนะลูกนะ นี่เป็นบุญใหญ่ที่สำคัญทีเดียว วันนี้เรายังมองไม่เห็นบุญ เพราะใจเรายังไม่หยุด ไม่นิ่ง ยังไม่ละเอียด แต่สักวันหนึ่ง เมื่อเราให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม ให้โอกาสตัวของเราทำความเพียรอย่างถูกหลักวิชา ใจเราจะหยุดนิ่งได้ เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้ววันนั้น เราก็จะเห็นบุญ ที่เราทำในทุกอาทิตย์ต้นเดือนนี้ได้ว่า มีอานิสงส์อย่างไร มีอานุภาพขนาดไหน ด้วยตัวของเราเอง เห็นแล้วจะมีความปลื้มปิติยินดีว่า เรา ตัดสินใจถูกแล้ว ที่เราได้ให้ความสำคัญในวันอาทิตย์ต้นเดือน ไม่ว่าจะอยู่ไกลเพียงใดก็ตาม ก็มารวมประชุมกันบูชาข้าวพระ ซึ่งเราต้องทำต่อเนื่องกันมายาวนานหลายสิบปีกันแล้วนะ เพราะบุญที่เราบูชาข้าวพระยังถูกตัวจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน บุญนี้ จะส่งผลให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ไปทุกภพทุกชาติ กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
และสมบัตินี้ ยังจะได้ใช้ในปัจจุบันชาตินี้ด้วย เรา จะเลิกอดอยากยากจน ใครมีอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ก็จะพ้นอุปสรรคนั้น จะค้าขายก็มั่งคั่งร่ำรวย ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม จะขายอะไรก็ขายได้ ขายขนมขายอาหารขายเสื้อผ้ายารักษาโรค บ้านช่องที่ดินโทรศัพท์มือถืออะไรก็แล้วแต่ ขายดี หมดมีเท่าไรไม่เหลือ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทีเดียว สมบัติใหญ่จะพรั่งพรู ปฏิบัติธรรมก็จะบรรลุธรรม ป่วยก็จะหาย คนหน่ายก็จะรัก จนก็จะรวย
สาธุ
นี่คือบุญที่จะเกิดจากการบูชาข้าวพระ แต่ต้องนึกเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำเอาไว้มากมายนั้น และบุญนั้น ก็จะมาช่วยดับไฟในใจ ดับความร้อนรุ่มกลุ้มใจให้สงบลง เปลี่ยนจากมืดมาสว่าง จากทุกข์มาเป็นสุข ได้ด้วยอานุภาพแห่งบุญ และในวันนี้ บุญที่เราได้ถวายดอกไม้อาหารหวานข้าวเป็นพุทธบูชา ก็ไปเป็นสมบัติทิพย์ ให้เป็นอาหารทิพย์ ไปเป็นเครื่องประดับทิพย์ แล้วก็เป็นสวนเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ ที่วิมานของเรา แม้แต่ตามผนังก็ดี เสาวิมานก็ดี หรือระเบียง มีผลไม้ที่เป็นรัตนชาติสวยสดงดงาม ประดับตกแต่งกันเต็มที่ทีเดียว ชาวสวรรค์เขาพนมมืออยู่อนุโมทนาทีเดียวนะลูกนะ
สาธุ
เมื่อเห็นสมบัติอันเป็นทิพย์บังเกิดขึ้นคอยท่าเราอยู่ เพราะเจ้าของยังอยู่ในโลกมนุษย์ บุญ ที่เกิดจากการบูชาข้าวพระ ส่งผลให้เกิดผลหมากรากไม้สวนผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลอาหารทิพย์ ขนาดของวิมานขยายใหญ่โต รัศมีสว่างไสว เราถวายน้ำไปก็ไปเป็นสระน้ำ น้ำตก น้ำหอมอะไรอย่างนั้น เยอะแยะสวยสดงดงาม
สาธุ
และบุญนี้คุณยายอาจารย์ท่านยังคุมไปให้ถึงหมู่ญาติของเราที่ละโลกไปแล้ว ละไปนานแล้วก็ตาม เพิ่งจะละไปก็ดี นำไปแจกจ่ายทั่วถึง บุญก็ไปถึง หรือหมู่ญาติของพวกเราที่ได้ร่วมบุญมา ได้สร้างบารมีคนละเล็กน้อยบ้าง มากบ้าง บุญไปถึงทั่วกันไปหมด น่าชื่นใจ น่าอนุโมทนา ชาวสวรรค์เขาก็ชื่นชมกัน ไม่ว่าจะเป็นอากาศเทวารุกขเทวาภูมิเทวาต่างก็ชื่นใจ พนมมืออนุโมทนามองมาด้วยสายตาดวงเดียว อยู่ที่พวกเรานี่แหละ
สาธุ
บุญ ก็จะถึงลูกทุกคนในประเทศ ทั่วประเทศ อยู่ต่างประเทศก็ถึงหมดเลย
สาธุ
คุณยายท่านคุมหมด ท่านรู้จักหมดนะลูกหลานของท่านนะ ท่านคุมหอบเอาไปหมดเลย
สาธุ
สมบัติก็ให้ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ยังมีความตั้งใจเอาบุญมาก ยิ่งมีความตั้งใจเอาบุญมาก ก็จะยิ่งได้บุญมาก เหมือนลูกที่อยู่ต่างประเทศ ที่วันเวลามันแตกต่างกัน ต้องอดหลับอดนอน ตื่นขึ้นมาทำความเพียร สั่งสมบุญบารมีบูชาข้าวพระ บุญใหญ่ก็จะเกิดขึ้น เกินควรเกินคาดทีเดียวลูกเอ้ย
สาธุ
เพราะฉะนั้น บุญต้นเดือนบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่มาก อย่าขาดกันนะลูกนะ
สาธุ
ในเรื่องนี้ หลวงพ่อขอแถมนิด เพราะ ได้ร่วมบูชาข้าวพระมา ตั้งแต่ก่อนมีวัดพระธรรมกาย การบูชาข้าวพระเริ่มขึ้น จากคุณยายทองสุขซึ่งเป็นคุณคุณยายซึ่งเป็นอาจารย์ ของคุณยายของพวกเรา ท่านค้นพบเรื่องนี้ เรื่องวิชาเรื่องการบูชาข้าวพระ แบบละเอียดละเอียดอย่างนี้ แล้วก็เลยเริ่มบูชาข้าวพระนี้กันที่ บ้าน ธรรมประสิทธิ์ ที่อยู่ในเขตของวัดปากน้ำก่อนจะบูชาที่บ้านธรรมประสิทธิ์ บูชาที่กุฏิแม่ชีของคุณยาย ทองสุขมาก่อน หลวงพ่อได้ทันทั้งสองบ้าน และอยากจะฝากนิดหนึ่ง จากการบูชาข้าวพระนี้นี่เอง หนึ่ง ได้เป็นการรวมลูกศิษย์ลูกหากันจำนวนมากมาตามลำดับลำดับ และนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดวัดพระธรรมกาย หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ของเรา เพราะเมื่อลูกศิษย์ลูกหา ที่อยู่ต่างจังหวัด แม้แต่ที่อยู่ต่างประเทศ ของคุณยายทองสุข เพราะบางคน สมัยโน้น ก็อ้าว หกสิบปีที่แล้วเกือบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีได้ สมัยโน้น การไปต่างประเทศก็มีไม่มาก แต่ลูกศิษย์บางคน ก็ไปต่างประเทศไปเรียนบ้างไปทำงานบ้าง แต่ไม่ว่าเป็นเรียนไม่ว่าไปทำงานไม่ว่าอยู่ในประเทศไหน ก็ ไม่ว่า จะไปมีอาชีพอะไรก็ตามทีในประเทศนั้นๆและในประเทศไทยก็ตาม ถึงเวลาบูชาข้าวพระ ทุกคนจะวางงานหมดแล้วก็ เออบูชาข้าวพระกัน จากตรงนี้นี่เอง ก็เลยกลายเป็น เครือข่าย กัลยาณมิตรชุดแรกของเรา จะว่าเป็นเครือข่ายธรรมกายในระดับ ประเทศระดับ ชาติระดับโลกก็ได้ และจากตรงนี้ ก็เลยก่อให้เกิดวัดพระธรรมกายของเรา ซึ่งก็เคยเล่าให้ฟังมาแล้วว่า เริ่มจากเงินทุน สามพันสองร้อย บาท แล้วก็ไม่มีใครจะ คิดถึงได้ว่า คิดล่วงหน้าได้ว่า เงิน สามพันสองร้อย บาท จะสร้างวัดพระธรรมกาย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ได้สำเร็จ แต่มันก็ได้สำเร็จไปแล้ว สำเร็จได้อย่างไร สำเร็จได้ด้วยการสร้าง เครือข่ายกัลยาณมิตร ของลูกศิษย์คุณยาย ทองสุขลูกศิษย์ของคุณยายอาจารย์ จันทร์ขนนกยูงนี่แหละ ใครๆก็ว่าสองแม่ชีเนี่ยอ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ จะทำอะไรได้สำเร็จ แต่ก็สำเร็จได้ด้วยบุญบูชาข้าวพระนี่เอง อันนี้ก็อยากจะฝากให้ ทราบด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ลูกศิษย์ของคุณยาย สมาชิกของวัดพระธรรมกายหรือสมาชิกของ นั่นละกัลยาณมิตร ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่าน หนึ่งไม่ว่าไปตกทุกข์ได้ยากหรือไปประสบเหตุ เดือดร้อนอะไรก็ตามเขาก็ส่งหนึ่งมารายงานด้วยตัวเองสอง ที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดมาไม่ไหวในวันนั้นก็ส่งข่าว ไม่ว่าส่งข่าวบุญส่งข่าวเดือดร้อนมาไม่ได้จริงๆก็มาร่วมสมทบบุญกัน แล้วก็อาศัยบุญนี่แหละ แก้ไข ผู้ที่มีทุกข์เดือดร้อน สนับสนุน ผู้ที่ต้องการการสนับสนุน <coughs> ด้วยเหตุนี้ เพียงไม่นานวัดพระธรรมกายหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ก็สำเร็จ แล้วก็นี่เป็นที่มา ของ ทำไม เครือข่ายของวัดพระธรรมกาย แม้ในต่างประเทศทั่วโลกขณะนี้ มีอยู่ร้อย สิบกว่าแห่งด้วยกัน ในประเทศไทยก็เช่นกัน และเพราะอย่างนี้นี่แหละ เมื่อคราว ประเทศต้องการกำลังความช่วยเหลืออะไรต่างๆเราจึงได้ช่วยเหลือราชการช่วยเหลือกันสารพัด แต่เพียงแต่ว่า เรา ไม่ได้ออกโฆษณาอะไรหนักหนา ก็ทำกันแบบคิดทำเอาบุญ ไม่ได้ทำเอาชื่อ บุญวันอาทิตย์ต้นเดือน <coughs> มีอานิสงส์มากมายมหาศาลวันนี้ขอพูดเพียงสั้นๆแค่นี้ก่อน หรือแม้ที่สุดอย่างที่พวกเราทราบกันในประเทศ ตอนนั้นหลวงพ่อก็ไม่คิดอะไรมาก เมื่อ เริ่มสร้างวัดพระธรรมกายตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้บวช ลงไปที่ภาคใต้ ก็ ไปพบเหตุไม่ค่อยเรียบร้อยทางภาคใต้อยู่ ก็มาเล่าให้คุณยายฟัง พอเล่าเสร็จเรียบร้อย ย่อๆบอกคุณยาย ภาคใต้ มีสิ่งที่ไปสะดุดตาหลวงพ่อมา สิ่งที่ สะดุดหลวงตาของผมมา สะดุดในตา ภาคใต้มีสวนยางสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง เป็นสวนยาง ที่เตียนทั้งปี ไม่ว่าฤดูไหนเตียนเชียว เอาเสื่อไปปูนั่งปูนอนได้ สวนยางประเภทนี้รายได้ดีเพราะเจ้าของขยัน สืบสาวแล้วปรากฏว่าเป็นคนเป็นสวนยางของคนไทยเชื้อสายจีน สวนประเภทที่สอง สะอาดเป็นฤดู ถ้าฤดูกรีดยางแล้วสะอาดเตี้ยน ถ้าฤดูที่ไม่ได้กรีดยางแล้วก็ เออมันรก รายได้ก็เลยหย่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่ง สืบสาวราวเรื่องเป็นของสวนยางของคนไทย เชื้อสายพุทธ สวนยางอีกประเภทหนึ่งรกทั้งปี เพราะฉะนั้นรายได้จากสวนยางนี้ก็ ไม่ดี สืบสาวราวเรื่องอ๋อ ก็เป็นของคนไทย นั่นละ เชื้อสาย เออไม่ใช่พุทธ ก็เล่าให้คุณยายฟังอย่างนี้ พอเล่าให้คุณยายฟังเรียบร้อยแล้วคุณยายหลับตาเป็นสิบนาทีได้ ลืมตาขึ้นมาก็บอกว่า เออ สวนยางประเภทนี้เนี่ยเมื่อห้าสิบห้าปีที่แล้ว สวนยางประเภทนี้ ตอนนี้จะเป็นปัญหาเรื่องความยากจน แต่ว่าต่อไปภายหน้ามันจะขยายเป็นปัญหาของ การปกครองบ้านเมือง แล้วก็จะเลยอาจจะเป็นปัญหาศาสนาปัญหาอย่างอื่นตามมา แต่ว่าตอนนั้นยายไม่อยู่แล้วนะ เป็นหน้าที่ของคุณจะต้องมาดูแลเรื่องนี้ หลวงพ่อยังไม่ได้บวช ก็เลยถามคุณยายยายหน้าที่ของผมเหรอใช่หน้าที่คุณนั่นแหละ ผมเป็นอะไรยายจะมีหน้าที่นั้น ยายก็ตอบดี ถึงเวลาคุณก็รู้เองเออ ตอบสั้นนี่ด้วย ถึงเวลาคุณก็รู้เองแต่จำไว้ก็แล้วกัน ตอนนี้รู้ซึ้งจริงๆ เพราะว่า ไม่ใช่เพราะหลวงพ่อลำพังแล้วก็พวกเรานี่แหละ ก็อาศัยจากอาทิตย์ต้นเดือนอย่างนี้นี่แหละ สามร้อยยี่สิบสามวัดภาคใต้ เราจึงส่งเสบียงทุกเดือนเรื่อยมา ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วหัวหน้าฉัน
ยี่สิบเอ็ดครับ
เออ นั่นแหละหลวงพ่อ เล่าสั้นๆให้คุณยายเนี่ยสวนยางสาม ประเภท แล้วก็พยากรณ์เอาไว้ให้นั่นแหละ อีกหน่อยนะหน้าที่ของคุณหน้าที่ผมเหรอใช่ผมไม่ได้รับราชการไม่ได้ทำอะไรเออ ถึงเวลาก็รู้อ่าเดี๋ยวนี้ก็รู้แล้วนี่หน้าหัวหน้าฉันนะ
ครับ
อืม สามร้อยยี่สิบสามวัด ครูใต้ อีกด้วยอ้าว ก็สิ่งเหล่านี้ ถามว่าแก้ไขมาด้วยอะไร ก็ขอบอกสั้นๆเลยด้วยว่า เริ่มต้นก็แก้ด้วย บุญบูชาข้าวพระนี่แหละ แล้วก็ขยายเพิ่มด้วยอย่างอื่นตามมา อันนี้ก็ขอฝากสั้นๆวันนี้เพียงแค่นี้ก่อน เอาอย่างนี้วันนี้ ดู เอ็ม วี กันสักหน่อยก่อนดีกว่านะ
เคยมีคนได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครแต่เราไม่เคยท้อใจกันใช่ไหม และมีบางคนยังถามเราว่าที่ทำลงไปเหน็ดเหนื่อยบ้างไหมเรารู้ต้องทำเพื่ออะไร รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉัน แล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉัน แล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยใจใสๆเรารักในบุญ
ของฉัน
เรารักในบุญ
ของฉัน
เคยมีคนได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครและนี่คือบุญของฉัน ของฉันเอง